น้องอย่าเพิ่งตอบเลยว่ามีสองค่านะ ฮัลโหล สวัสดีครับครูพี่เทมคนเดิมนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พี่จะมาสอนน้องเนี่ยแก้สมการค่าสัมบูรณ์กันครับ ซึ่งการแก้สมสมการค่าสัมบูรณ์นี้ต้องบอกกันว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จะแก้ยังไง ไม่รู้จะจับจุดยังไงใช่ไหมครับ แล้วมันเป็นหัวข้อยอดฮิตเวลาเรียนเรื่องระบบจำนวนจริงแล้วมันไม่เข้าใจใช่ไหมครับ ไปต่อไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ครบถ้วนทุกอย่างแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้ไปเรียนครับทุกคน การแก้สมการค่าสัมบูรณ์เนี่ยพี่จะขอจำแนกตามรูปแบบโจทย์แบบนี้นะคน สมมุติว่าในมีค่าสัมบูรณ์นะครับเท่ากับตัวเลขก้อนในค่าสัมบูรณ์ พี่ขอใช้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันเนาะสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นอะไรก็ได้นะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบห้า เป็น x กำลังสองลบห้าอะไรก็ได้ครับเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเท่ากับตัวเลขปุ๊บเราจะแยกสองกรณี แยกสองกรณีคือแยกตัวที่มันเป็นบวกตัวหนึ่งกับแยกตัวที่มันเป็นลบตัวหนึ่งครับทุกคนอ่าซึ่งตัวไหนที่แยกเป็นบวกกับเป็นลบก็คือตัวเลขตรงนี้เออแยกเป็นตัวในแอปเนี่ยเท่ากับตัวเลขที่เป็นบวก และเท่ากับตัวเลขตรงนี้ที่มันติดลบนะครับโอเคเนาะแบบที่สองแบบที่สองคือตัวใน absolute เนี่ยเท่ากับก้อนที่มีตัวแปรนะแต่ไม่เหมือนในค่าสัมบูรณ์ทางซ้ายก็คือเป็นตัวแปรแต่ว่าไม่เหมือนในค่าสัมบูรณ์ก็คือตัวข้างในนะครับเราต้องใช้การแยกสองกรณีพอแยกสองกรณีเสร็จแล้วเนี่ยน้องจะต้องตรวจคำตอบด้วยครับโอเคปะวิธีการนี้ถ้าเท่ากับตัวแปรนะครับถ้าเท่ากับตัวเลขไม่ต้องตรวจคำตอบก็ได้แต่ถ้าเท่ากับตัวแปรก้อนที่ไม่เหมือนกับค่าสัมบูรณ์น้องต้องตรวจคำตอบทุกครั้งเพราะบางทีคำตอบอาจจะไม่ได้เท่าเดิมนะครับและทุกคนถ้าเกิดว่ามันเท่ากับก้อนที่มีตัวแปรนะแต่เป็นตัวแปรที่เหมือนกับค่าสัมบูรณ์ข้างในเลยอ่ามันจะมีกรณีนี้อยู่เราจะแก้โดยใช้นิยามครับนิยามอะไรครับนิยามของค่าสัมบูรณ์นั่นเองทุกคนครับนิยามค่าสัมบูรณ์ว่าไงอ่ะพี่ทบทวนให้สำหรับใครที่จำไม่ได้นิยามค่าสัมบูรณ์เนาะสมมุติว่า f ของ x นะครับเราจะถอดออกมาได้ x ตัวเดิมก็ต่อเมื่อไรครับ x ตัวเนี้ยมากกว่าเท่ากับศูนย์จริงไหมครับจะถอดออกมาได้ตัวติดลบเมื่อไรครับเมื่อ x เนี่ยน้อยกว่าศูนย์จริงไหมเออใช้นิยามอันนี้ก็คืออันนี้คือนิยามของค่าสัมบูรณ์นะครับนี่ต่อไปทุกคนครับถ้าสมมุติว่ามันมี square เอ้ยไม่ใช่ square โทษทีมันมีค่าสัมบูรณ์สองค่าสองข้างเนาะเราจะใช้ concept ที่ว่ายกกำลังสองสองข้างครับถ้าเกิดว่าแต่ย้ำนะครับว่ามันจะต้องเป็นบวกสองข้างนะต้องเป็นค่าสัมบูรณ์สองข้างจึงจะยกกำลังสองได้โอเคไหมยกกำลังสองสองข้างแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการพอยกกำลังสองสองข้างปุ๊บค่าสัมบูรณ์จะไม่มีประโยชน์มันจะหายไปเพราะมันมีนิยามนิยามหนึ่งของค่าสัมบูรณ์ว่าไงนะคุณสมบัติหรือว่าค่าสัมบูรณ์นะครับมันจะได้ว่า f ของ x กำลังสองเนาะจะเท่ากับ x กำลังสองเลยโอเคป่ะเออ โอเคป่ะยกกำลังสองเพื่อให้ค่าสัมบูรณ์หายพอค่าสัมบูรณ์หายปุ๊บน้องก็คิดได้ปกติแล้วและข้อที่ห้าอันสุดท้ายซึ่งหลายคนเนี่ยพลาดแล้วก็ไม่รู้ทำไงคือค่าสัมบูรณ์มีหลายๆตัวทุกคนเราจะใช้การเขียนกราฟก็ช่วยหรือแยกกรณีนะครับแยกหรือแยกกรณีโอเคไหมซึ่งทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนรูปแบบโจทย์ลักษณะแบบไหนเนี่ยทั้งห้าแบบเนี่ยสุดท้ายแล้วการแก้สมการค่าสัมบูรณ์ concept หรือไอเดียก็คือน้องจะต้องถอดค่าสัมบูรณ์มันออกไปไม่ให้ไม่ให้ค่าสัมบูรณ์มันอยู่โอเคไหมครับ นี่คือ concept และไอเดียนะครับอ่ะทีนี้ไปลองดูโจทย์สิครับว่าเฮ้ยเราจะแก้มันยังไงนะครับเช่นข้อที่หนึ่งทุกคน f ของ x ลบสองเท่ากับสิบแน่นอนครับตัวใน f เนี่ยเท่ากับตัวเลขถ้าเป็นตัวเลขต้องเป็นไงถ้าเป็นตัวเลขต้องแยกเป็นอะไรครับแยกสองกรณีก็คือกรณีตัวเลขที่เป็นบวกกับกรณีตัวเลขที่เป็นลบคือตัวเลขตัวนี้เนาะฉะนั้นทุกคนครับเราแยกได้สองกรณีกรณีนั้นนะครับก็คือเราก็จะได้ว่า x ลบสองครับทุกคนครับเท่ากับสิบกับ x ลบสองเท่ากับลบสิบอ่าแยกสองกรณีบวกตัวหนึ่งกับลบตัวหนึ่งเนาะงั้นเราก็ย้ายข้างเลยครับย้ายสองไปบวกเนาะกลายเป็น x เท่ากับสิบสองแล้วก็ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับลบแปดเรียบร้อยงั้น x ก็เลยมีสองค่าโอเคปะดังนั้น x ก็เลยตอบสิบสองกับแปดเรียบร้อยครับเห็นไหมแบบนี้เก็ตปะแยกสองแบบก็คือแยกสองกรณีคือบวกตัวหนึ่งกับลบตัวหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ไปดูข้อที่สองทุกคนครับถ้าน้องไม่เจอ x บวกหนึ่งเนาะ f ของ x บวกหนึ่งเท่ากับ สอง x ลบหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้สังเกตว่ามันเป็นเท่ากับก้อนตัวแปรนะแต่ตัวก้อนตัวแปรเนี้ยมันไม่ได้เหมือนกับตัวในแอปถ้าเป็นแบบนี้ก็แยกสองกรณีเหมือนกันแต่พอแยกเสร็จแล้วน้องต้องตรวจคำตอบด้วยอ่ะงั้นแยกสองกรณีครับน้องก็จะได้ว่า x นะครับบวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับตัวที่เป็นบวกอ่ากับ x บวกหนึ่งครับตัวในแอปนะครับเท่ากับตัวที่ติดลบอ่าลบ สอง x ลบหนึ่งโอเคปะ พอแยกแบบนี้ทุกคนครับย้ายข้างย้าย สอง x มาฝั่งนี้แล้วกันเนาะก็จะกลายเป็นติดลบ x ใช่ไหมครับติดลบ x เท่ากับย้ายหนึ่งไปอีกลบอีกฝั่งหนึ่งเนาะก็จะกลายเป็นลบ x เท่ากับลบสองเอาลบคูณตลอดครับ x ก็เท่ากับสองตัวหนึ่งอ่าส่วนอีกตัวหนึ่งครับน้องเอาลบคูณเข้าไปก่อนนะครับกลายเป็นลบ สอง x ลบลบเป็นบวกหนึ่งจริงไหม ทีนี้ย้ายไอ้เจ้าลบ สอง x มาบวกกับ x ครับก็จะกลายเป็น สาม x ทุกคนแล้วก็หนึ่งตัวนี้ย้ายไปอะไรครับย้ายไปลบออกก็จะกลายเป็นศูนย์จริงไหมครับเป็นศูนย์ สาม x เท่ากับศูนย์แสดงว่า x เนี่ยเท่ากับศูนย์ตอนนี้เรามี x อยู่สองค่าคือ x เท่ากับสองแต่ x เท่ากับศูนย์น้องอย่าเพิ่งตอบเลยว่ามีสองค่านะเพราะว่าอะไรครับกรณีนี้นะครับกรณีที่มันเท่ากับตัวแปรย้ำนะครับเท่ากับตัวแปรที่ไม่เหมือนกับตัวใน absolute เนี่ยน้องต้องตรวจคำตอบด้วยเพราะหาแล้วน้องต้องตรวจคำตอบครับฉะนั้นพี่จะตรวจคำตอบดูว่าเฮ้ยคำตอบมันได้สองตัวหรือเปล่าหรือมันได้แค่ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับอ่ะตรวจคำตอบทุกคนครับ ตรวจคำตอบน้องก็ลองแทน x ด้วยสองก่อนนะสมมติพี่แทน x ด้วยสองลงไปในสมการนะครับก็จะกลายเป็น f x บวกสองนะครับเท่ากับสองคูณกับสองลบหนึ่งหรือเปล่าปรากฏว่าใช่ไหมเนี่ยทุกคนลองคิดเลขสิครับ f x บวกสองเอ้ยทุกคนพี่เขียน x บวกสองทำไมวะเนี่ยเขียนสองเนาะเออเขียนสองเขียนสองนะครับสองบวกสองเนาะ โอเคเป็นสองบวกสองเนาะ f ของสองบวกสองคือสี่นั่นเองทุกคนได้สี่อ่าทีนี้ฝั่งนี้ครับทุกคนฝั่งนี้เราได้เท่าไหร่ดูดิสองคูณสองเป็นสี่ สี่ลบหนึ่งได้สามเท่ากันปะไม่เท่านะทุกคนจริงปะทุกคน นะครับ เฮ้ยอันนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย f ของสอง x บวกหนึ่งป่ะเออพี่เขียนบวกสองทำไมวะเนี่ย f ของอะไรครับสองบวกหนึ่งนะครับเท่าไหม สองบวกหนึ่งนะครับเท่ากับอะไรเนี่ย นะครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม จริงปะโอเคเนาะสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับ อีกอันหนึ่งสอง สองเป็นสี่ สี่ลบหนึ่งก็เท่ากับสามเหมือนกันนะครับพอเท่ากับสามปุ๊บจริงไหมจริงงั้น x เท่ากับสองใช่ต่อไปอีกตัวหนึ่งครับ x เท่ากับศูนย์ทุกคนครับ x เท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าเราเราแทน x ด้วยศูนย์ครับก็จะกลายเป็นศูนย์บวกกับหนึ่งนะครับเท่ากับสองคูณศูนย์เนาะลบหนึ่งปรากฏว่าได้อะไรครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งถอด f มาก็ได้หนึ่งนะครับสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งเห็นปะว่าค่ามันไม่เท่ากันฉะนั้นมี x ได้แค่ตัวเดียวคือ x เท่ากับสองนั่นเอง โอเคไหมงั้นตอบ x ตัวเดียวเนาะคือ x เท่ากับสอง x เท่ากับศูนย์ก็ไม่ใช่แบบนี้เห็นไหมครับว่าจะต้องตรวจคำตอบด้วยเวลาหาค่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างข้อที่สามครับสมมุติถ้าน้องไปเจอ f ของ x ลบห้านะครับเท่ากับ x ลบห้าสังเกตไหมว่าเฮ้ยตัวใน f เนี่ยมันเท่ากับตัวข้างนอก f เลยว่ะแสดงว่าอะไรครับตัวข้างในถอดออกมาได้ตัวเดิมจริงไหมตรงกับนิยามของอะไรนิยามของอีนี่เลยทุกคนเห็นปะตัวใน f x เนี่ยถอดมาได้ f x แสดงว่าอะไรครับตัวข้างใน f x เนี่ย x เนี่ยต้องเป็นไงมากกว่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นเราก็ได้เลยใช้นิยามได้เลยครับว่าตัวใน f นะครับก็คือ x ลบห้าต้อง มากกว่าเท่ากับศูนย์แสดงว่า x ก็เลยตอบเลยครับมากกว่าเท่ากับห้าหรือจะตอบแบบนี้ก็ได้ครับทุกคน x อยู่ในช่วงอะไรครับ ปิดห้ากับเปิด infinity แบบนี้ก็ได้ก็คือเป็นเลขที่ตั้งแต่ห้าเป็นต้นไปโอเคไหมครับอ่ะทีนี้ไปดูอย่างข้อที่สี่ ข้อที่สี่ถ้าน้องสังเกตดีๆเนี่ยน้องจะเห็นว่า f x ลบห้าอีตัวนี้มันคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะ มันคล้ายยังไงทุกคนครับพี่ขอเขียนอีกบรรทัดหนึ่งอันนี้เป็น f ของ x ลบห้าเนาะเท่ากับ e เจ้าห้าลบ x พี่ขอดึงลบออกพอพี่ดึงลบออกมากลายเป็น x ลบห้าป่ะ เท่าเนาะตัวเดิมเนาะทุกคนฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเฮ้ยอีตัวข้างนอกเนี่ยนะครับเท่ากับตัวข้างในที่ติดลบเห็นปะ แสดงว่าพอเท่าตัวเท่ากับตัวข้างในที่ติดลบนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายว่าตัวข้างในต้องเป็นอะไรตัวข้างในต้องติดลบ เห็นไหมตรงไหนติดลบก็คือตรงไหนต้องน้อยกว่าศูนย์ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่านะครับจะได้ว่าอีเจ้า x ลบห้าเนี่ยต้องเป็นไงต้องน้อยกว่าศูนย์จริงไหมพอน้อยกว่าศูนย์เกิดอะไรขึ้นพอน้อยกว่าศูนย์ก็ต้องเป็นไงครับ x ก็ต้องเป็นไงแต่มันเป็นเท่ากับศูนย์ได้จริงไหมเอออาจจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็ได้งั้นพี่ก็ใส่เท่ากับเข้าไปงั้น x ตรงนี้ก็จะน้อยกว่าเท่ากับห้าจริงไหมครับโอเคปะงั้นเวลาเราเขียนเป็นช่วงคำตอบจะเขียนเป็นยังไงครับ x ก็อยู่ในช่วงไหนเปิดลบ infinity กับปิดห้านะครับทำไมพี่ต้องเขียนเท่ากับด้วยเพราะว่าทุกคน x มันอาจจะเป็นห้าก็ได้ถ้า x เป็นห้าเกิดอะไรขึ้นดูนะ x เป็นห้านี่กลายเป็นศูนย์จริงไหมครับห้าลบห้าก็เป็นศูนย์จริงไหมเออศูนย์ลบเท่ากับลบศูนย์ก็ศูนย์เท่ากันงั้น x เป็นห้าได้โอเคเนาะงั้นก็เลยตอบ x อยู่ในช่วงเปิดลบ infinity กับปิดห้านะครับอ่ะทีนี้คนอีกกรณีหนึ่งกรณีนี้ครับทุกคนข้อห้า f ของ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับ f ของ x ลบสามถ้าเป็นแบบนี้สองข้างเป็น f ยกกำลังสองสองข้างเลยพี่จัดการยกกำลังสองสองข้างครับพอพี่ยกกำลังสองสองข้างปุ๊บ absolute หายไปเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งกำลังสองเนาะเท่ากับ x ลบสามครับกำลังสองพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บน้องครับทุกหลายคนเนี่ยจะยกกำลังสองทันทีกระจายมาไม่ต้องนะครับย้ายข้างไปทุกคนย้ายนี่ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งครับกำลังสองลบกับ x ลบสามกำลังสองเท่ากับศูนย์ย้ายไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็นผลต่างกำลังสองเห็นปะตัวหน้าครับก้อนหน้ากำลังสองลบก้อนหลังกำลังสองใช่ไหมครับคือสูตรผลต่างสูตรผลต่างคืออะไรครับสูตรผลต่างอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเผื่อใครลืมไปแล้วคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะต้องเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนั่นเองจริงปะฉะนั้นทุกคนครับพี่ก็จัดการมองอีตัวนี้เป็น A มองอีนี้เป็น B จริงไหมถ้าเปรียบเทียบกับสูตรจริงไหมครับงั้นพี่ก็จะแยกได้นะครับกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับลบกับ x ลบลบสามก็บวกสามโอเคปะก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งคือตัวหน้าคือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งบวกกับ x แล้วก็ลบสามนั่นเองจับเท่ากับศูนย์เลยอ่ะทีนี้คิดเลขครับ สอง เอ็กซ์ ลบ x นะครับตัวแรกวงเล็บแรกก็จะกลายเป็น x แล้วก็เท่าไหร่เอ่ยลบหนึ่งบวกสามเป็นบวกสองนะครับอีกวงเล็บหนึ่ง สอง เอ็กซ์ บวก x ก็กลายเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับเป็น สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งลบสามก็กลายเป็นลบสี่ทุกคนครับอ่าเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าตอนนี้ x มีสองตัว x มีอะไรครับ x คือลบสองกับสี่ส่วนสามเสร็จเรียบร้อยตอบสองค่าแบบนี้มันเหลือกรณีสุดท้ายคือกรณีที่มันมีค่าสัมบูรณ์หลายๆตัวจริงไหมเออเช่นน้องไปเจอแบบเนี้ยหลายคนจะเริ่มงงเลยเฮ้ยพี่มันจะแก้ยังไงว่าแบบนี้ซึ่งวิธีการเนี้ยพี่สรุปให้แล้วจากตอนเริ่มต้นว่าไงครับถ้าเป็นค่าสัมบูรณ์หลายตัวให้น้องเขียนกราฟหรืออาจจะแยกกรณีก็ทำได้สองแบบแต่นี่การเขียนกราฟอาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับน้องบางคนอาจจะไม่เรียนใช่ไหมที่โรงเรียนครูอาจจะไม่ได้สอนฉะนั้นวิธีการแรกให้น้องลองไปแก้แบบอะไรครับ กราฟก่อนทีนี้พี่เคยลงวิธีการแก้แบบกราฟและในช่อง YouTube ของพี่แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูพี่ก็ตัดตอนมาให้ดูนะครับข้อนี้ข้อนี้ข้อเดียวกันเลยนะครับสำหรับการแก้สมการโดยใช้กราฟไปดูกันก่อนปึ้งไปดูเลยถ้าเราจะแก้สมการ f(x ลบสามบวกกับ f(x ลบสี่เท่ากับสามจะแก้อย่างไงนะครับน้องครับการจะแก้สมการนี้ได้ครับแน่นอนว่าน้องจะต้องทำไงวาดกราฟสองเส้นครับเออน้องต้องนะครับเขียนนะครับกราฟนะครับสองเส้นสองเส้นนะครับอ่ะสองรูปดีกว่าสองกราฟสองเส้นดีกว่าอ่ะสองเส้นก็คือหนึ่งคือกราฟ y เท่ากับ f(x ลบสามครับเออคือกราฟฝั่งซ้ายกราฟหนึ่งเนาะต้องมี y นะครับเพราะว่าเป็นพิกัดฉากพิกัดต้องมีชุดดับ x กับ y เนาะเออวาดกราฟทางซ้ายและวาดกราฟทางขวาครับทุกคนโอเคนะอ่ะทีนี้เราจะวาดกราฟนะครับอ่ะวาดกราฟตัวนี้ก่อนอ่ะวาดกราฟนะครับ y นะครับเท่ากับ f(x ลบสามครับบวกกับ f(x ลบสี่ครับทุกคนโอเคเนาะเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมคือจับเท่ากับศูนย์ทุกคนจับเท่ากับศูนย์นะครับในค่าสัมบูรณ์ก็จะได้ x ออกมาคือ x เป็นสามกับ x เป็นสี่เนาะแล้วอันนี้คือแกนสมมาตรนะครับวาดทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเมื่อกี้ที่พี่สอนวาดกราฟเลยครับต่อไปค่า x ที่อยู่ข้างๆแกนคืออะไรเอ่ยสองกับห้าแล้วกันนะสองกับห้าเนาะอันนี้คือข้างข้างแกนครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับน้องขอคิดหา y อย่างรวดเร็วเลยเนาะถ้าน้องไปคิด x เท่ากับสามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว y จะได้หนึ่งและ x เท่ากับสี่นะครับ y จะได้หนึ่ง x เท่ากับสองครับเดี๋ยว y จะได้สามครับและ x เท่ากับห้าเดี๋ยว y จะได้สามทุกคนเดี๋ยว y จะได้สามโอเคปะฉะนั้นครับน้องก็มาพอดกราฟนะครับน้องพอดกราฟได้แล้วทุกคนพอดกราฟเนาะอ่ะพี่จะพอดกราฟตึงดึงดึงดึงนี่พอดกราฟครับมันก็จะมีนะครับมันก็จะมีพิกัด y กับพิกัด x เนาะแอบดูมันก็จะมีศูนย์ตรงนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้าแล้วกันเนาะอันบนก็เป็นหนึ่ง สอง สามครับสี่แล้วก็ห้าอ่ะจุดแรกที่เราต้องมาพอดกันเลยครับสาม หนึ่ง สาม หนึ่งตรงนี้สาม หนึ่ง สาม หนึ่งตรงนี้ต่อไปสี่ หนึ่งตรงนี้อันนี้คือแกนสมมาตรทุกคนแกนสมมาตรครับตึงตึงตึงแกนสมมาตรครับต่อไปจุดอะไรต่อครับสอง สาม สอง สามตรงนี้ครับสอง สามแล้วก็ห้า สามครับห้า สามตรงนี้เสร็จแล้ววาดเส้นเชื่อมครับทุกคนนี่แกนสมมาตรเชื่อมกันและตรงนี้คือจุดหักมุมครับเนาะอีตรง จุดที่มันทำให้เกิดแกนสมมาตรเนาะนี่ครับได้กราฟมาแล้วนี่แหละครับคือกราฟ y เท่ากับนะครับ f x ลบสามบวก f x ลบสี่ เมื่อได้กราฟมาแล้วทุกคนเราต้องวาดอีกกราฟหนึ่งคือกราฟ y เท่ากับสามทุกคนตอบพี่ดังๆว่ากราฟ y เท่ากับสามมันมีหน้าตาเป็นยังไงทุกคน y เท่ากับสามเป็นกราฟที่เป็นขนานแกน x ที่ y เป็นสามใช่ไหมครับงั้นกราฟ y เท่ากับสามคือกราฟตรงนี้นี่เอง คือกราฟเส้นตรงครับที่ผ่าน สามเนาะนี่ครับอันนี้คือกราฟ y เท่ากับสามแล้วทีนี้เราจะหาคำตอบยังไงล่ะเออจะหาคำตอบยังไงล่ะน้องครับน้องหาคำตอบให้น้องดูจุดตัดของกราฟสองกราฟมันตัดที่ x เป็นเท่าไหร่ครับถ้าน้องสังเกตดีๆว่ามันจะตัดที่ x เป็นเท่าไหร่เอ่ยตัดที่ x เป็น สอง และตัดที่ x เป็น ห้า จุดอีตรงจุดตัดนี่นะครับคือคำตอบ โจทย์ต้องการอยากรู้ค่า x เนาะงั้นเราตอบเลยครับดังนั้นดังนั้นเนาะดังนั้นนะครับดังนั้น จำไว้นะว่าให้ดูนะครับช่วงนะครับที่ กราฟนะครับ ตัดกัน ให้ดูช่วงที่กราฟตัดกันแสดงว่านะครับดังนั้นดังนั้น x เท่ากับอะไรบ้างครับ x ก็เท่ากับสองกับห้าข้อควรระวังต้องตอบค่า x นะเพราะเราหาค่า x ครับเนาะโอเคไม่ยากนะนะครับนี่คือการแก้กราฟครับนี่นี่นี่ดูตรงสองครับพี่ จดมาให้เนาะตรงสองกับห้างั้นตอบสองค่าโอเคปะโอเคเรียบดูกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยข้อนี้ตอบอะไรนะเมื่อกี้โดยการแก้กราฟแก้โดยใช้วิธีกราฟก็จะตอบอะไรนะบ้างครับ x เป็นได้ดูไหมเมื่อกี้นี้ดูเรียบร้อยแล้วเนาะ x ก็จะได้นะครับสองกับห้าจริงปะ แก้โดยการใช้กราฟโอเคปะแก้โดยใช้กราฟจะ x เป็นสองกับห้าทีนี้อีกวิธีหนึ่งครับถ้าสมมุติว่าน้องไม่อยากใช้กราฟขี้เกียจวาดกราฟน้องก็แก้โดยวิธีแยกกรณีซึ่งแยกกรณีต้องทำยังไงน้องต้องทำโดยนะครับคล้ายๆกับการแก้ไอ้เจ้าสมอสมการเรื่องจำนวนจริงเลยก็คือน้องต้องจับตัวในแอปเนี่ยเท่ากับศูนย์ก่อน โอเคปะจับเท่ากับศูนย์จะได้อะไรครับพอจับเท่ากับศูนย์ จับเท่ากับศูนย์น้องยังได้เป็น x เท่ากับสามตัวหนึ่งกับ x เท่ากับสี่จริงปะทีนี้น้องเอามาเขียนเส้นจำนวนครับตือดึงก็จะมีสามกับสี่จริงปะเออแล้วมันก็จะมีช่วงทุกคนครับมีช่วงที่ x มันอยู่ตรงนี้ ช่วงที่ x อยู่ตรงนี้และช่วงที่ x อยู่ตรงนี้จริงปะช่วงที่ x อยู่ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นช่วงที่เป็นไงมันเป็นช่วงที่ x เนี่ยมากกว่าสี่จริงปะเออช่วงตรงเนี้ย x มากกว่าสี่จริงไหม x ที่อยู่ตรงนี้คือช่วงที่เป็นไงครับ x ต้องมากกว่าสามแต่น้อยกว่าสี่จริงปะและช่วงสุดท้ายช่วงนี้ x น้อยกว่าสามอ่ะงั้นเราต้องแบ่งเป็นสามกรณีนะนี่วิธีการแยกกรณีเนาะกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือกรณีที่ x เนี่ยน้อยกว่าสามก่อน กรณีที่ x น้อยกว่าสามเราไอเดียคือเราแยกกรณีเพื่อจะถ้อยถอดค่าสัมบูรณ์ออกได้ x น้อยกว่าสามงั้นเอาประมาณเลขคร่าวๆ x น้อยกว่าสามก็ประมาณสองแล้วกันเนาะทุกคนครับถ้าพี่แทน x ด้วยสอง สองลบสามก็จะกลายเป็นติดลบในแอปติดลบงั้นเราจะปลดออกมาสำหรับแอปแรกได้ตัวติดลบจริงไหมครับอ่ะก็ปลดออกมานะได้ลบนะครับ x ลบสามตัวต่อไปทุกคนครับถ้า x เป็นสองปลดอะไรติดลบไหมสองลบสี่ก็ติดลบสองงั้นเราปลดออกมาได้ตัวติดลบเหมือนกันสำหรับอีกแอปหนึ่งนะอีกค่าสัมบูรณ์หนึ่งก็เป็นลบของ x ลบสี่นั่นเองเนาะเท่ากับสามที่น้องแก้ครับอ่ะเอาลบคูณแจกครับลบ x แล้วก็บวกสามนี่ก็เป็นลบ x นะครับแล้วก็บวกสี่เท่ากับสามลบ x ลบ x เป็นลบ สอง x ครับนี่เป็นบวกเจ็ดเนาะเท่ากับสามทุกคนเสร็จแล้วน้องย้ายเจ็ดไปลบทิ้งเนาะก็จะกลายเป็นลบ x นะครับเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับลบสี่แสดง x เดียวตอบสองได้มาแล้วเห็นปะอ่าได้ x มาค่าหนึ่งแล้วจริงไหมครับเมื่อกี้นี้แก้แบบกราฟได้สองจริงไหมอ่ะทีนี้อีกกรณีหนึ่งทุกคนอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่สองนะกรณีที่สองกรณีที่สองนะครับก็คือกรณีที่ x เนี่ยนะครับมันอยู่ระหว่างไหนสามเนาะแต่ว่าน้อยกว่าสี่อีกกรณีหนึ่ง x ประมาณอะไรเนี่ย x ประมาณ สามจุดห้า จริงไหมถ้า x ประมาณ สามจุดห้า ลบกับอีนี่เป็นไงในแอปเป็นบวกในแอปเป็นบวกปลดออกมาได้ตัวเดิมเนาะก็จะปลดออกมาได้ x ลบสามตัวเดิม x เป็น สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า ลบสี่เป็นไงติดลบติดลบแน่นอนปลดออกมาได้ตัวติดลบครับก็กลายเป็นลบกับ x ลบสี่อ่าเท่ากับสามทีนี้ทุกคนครับเอาลบคูณเข้าไปนี่ x ลบสามเนาะลบ x ลบลบเป็นบวกสี่เท่ากับสาม x ลบ x เป็นไงครับ x ลบ x หายหายไปลบสามบวกสี่กลายเป็นหนึ่งทุกคนครับหนึ่งเท่ากับสามจริงเปล่าวะไม่จริงก็ไม่เอาโอเคไหมครับอันนี้คือกรณีที่สองและกรณีสุดท้ายครับกรณีที่สามครับกรณีที่สามก็คือกรณีที่เป็นไงกรณีที่สามกรณีที่ x เนี่ยมากกว่าสี่ x มากกว่าสี่ประมาณเป็นห้าแล้วกันนะลองห้าไปแทนห้าลบสาม สองโอเคบวกจริงไหมห้าลบสี่ หนึ่งโอเคเป็นบวกงั้นปลดมาได้ตัวเดิมหมดเลยทั้งคู่นะครับก็จะปลดออกมาได้ x บวก x ลบสามนะครับแล้วก็บวกกับ x ลบสี่เท่ากับสามจริงปะโอเคเนาะเท่ากับสามเนาะงั้น x บวก x เป็น สอง x ครับลบสามลบสี่เป็นลบเจ็ดนะครับเท่ากับสามย้ายลบเจ็ดไปบวกเนาะกลายเป็น สอง x เท่ากับสิบงั้น x เดียวก็เลยตอบห้าเห็นไหมครับงั้นค่าก็เลยมีสองตัวเหมือนกันเลยไม่ว่าน้องเนี่ยจะแก้โดยใช้กราฟหรือว่าจะแก้โดยใช้แยกกรณีแบบนี้ค่าที่ได้ต้องเท่ากันก็คือสองกับห้าจบแบบนี้โอเคไหมถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยเนาะในช่อง YouTube ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับไม่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันและถ้าน้องตรงไหนมีตรงไหนที่สงสัยนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยหรือจะทักแชทมาถามพี่ก็ได้เนาะขอให้ทุกคนทำข้อสอบได้อย่างคะแนนปังๆปังปริเยไปเลยทุกคนครับคะแนน top ๆไปเลยนะครับโอเคเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปด้วยกันวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ